ยกเลิกคำสั่งซื้อใน TikTok กรณีโอนเงินแล้วให้กดแตะไปที่ยกเลิกคำสั่งซื้อ จากนั้นนะคะเราจะได้หน้าตาแบบนี้ให้เรากรอกเหตุผลที่เราต้องการยกเลิก จากนั้นกดดำเนินการต่อ เขาก็จะให้เราบอกเหตุผลเพิ่มเติมอันนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็กดดำเนินการต่อ พอเรากดดำเนินการต่อแล้ว มันจะมีวิธีการคืนเงินของเพื่อนๆอาจจะไม่ขึ้น True Move ของเพื่อนๆอาจจะไม่ขึ้น True Money นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เลือกเป็น TikTok Shop แทนนะ พอเราเลือกเป็น TikTok Shop เรียบร้อยแล้วให้เรากดคำว่ายืนยันด้านล่างค่ะ พอเรากดยืนยันนะคะ วิธีการที่เราจะใช้เงินคืนที่ทางคำสั่งซื้อยกเลิกไปนะ เราก็สามารถมาใช้ได้โดยวิธีการกดปุ่มเปิดตัวนี้ แล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลย เห็นไหมคะ ยอดเงินก็จะเข้าในคำว่า TikTok Shop เราก็สั่งซื้อสินค้าได้ตามปกติค่ะ ส่วนใครที่ขึ้นเป็น True Move True Money อันนี้ก็จะโอนคืนเข้า True Money โดยตรงนะคะ ส่วนใครที่ไม่ขึ้น True Money ก็เลือกเป็น TikTok Shop ตัวนี้เหมือนกับของน้ำ เห็นไหมมันก็จะมีรายละเอียดการคืนเงินเราก็สั่งซื้อสินค้าได้